ตอนที่สามสิบเจ็ด
ขอให้เพลิงมังกรเทพ สะกดฝูอินไว้ได้ เพลิงมังกรเทพ
เป็นอะไรไปเจ้าแห่งมนต์ดำหรือว่าเยี่ยนหุยกลายเป็นเจ้าแห่งมนต์ดำคนใหม่แล้ว ท่านเลยต้องยุ่งยากมากอย่างนั้นเหรอ ก็จริงอะนะ แค่คิดว่าบนโลกไม่ได้มีมนต์ดำที่เป็นของข้าแล้ว หากเป็นข้า คงกัดกลุ่มเช่นกัน
เยี่ยนหุยแค่เพิ่งแอบฝึกวิชาของข้า ทำให้เจ้ากล้าเหน็บแนมข้าเลยเหรอ
นี่ข้ากำลัง เป็นกังวลแทนท่านไม่ใช่เหรอ
กังวลเหรอ นางเป็นคู่แข่งที่ไม่คู่ควร
ใช่ คนอย่างนางจะคู่ควรได้ยังไง นางมีสิ่งใด ก็แค่โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลด้านนอกเท่านั้น แต่ว่าเจ้าแห่งมนต์ดำท่านมีทุกสิ่งอย่าง แม้แต่ตัวท่านเองยังก้าวออกไปจากปรีชาไม่ได้เลย <laughs>
<laughs>
จิตวิญญาณเดิมของฝูอิง
ฟ้ายังมีหยินหยางดินยังมีเบญจธาตุวิญญาณยังยืนเรียงไม่สูญสิ่งธรรมดาพลันมาลาย
วิชาหุ่นเชิด ที่แท้ท่านก็ใช้ ร่างที่แท้จริงของข้า ติดต่อกับจิตวิญญาณเดิมของท่าน ท่านคิดจะใช้ร่างข้า หนีไปจากกรงขังนี้
ข้าเคยบอกเจ้าว่า เจ้าเป็นเงาของข้าอย่างไรเล่า ไปเถอะ เจ้าควรจะไปตามหมากของสู้อิง